ตีสองหน้า
ลิเกร้องนี้ลิเก
เมตตาฉันมา ตลอด
รวบกลับมาก่อนเลย
เจอ กันเธอก็ลวกมาก่อนอะไร
รวบกลับมาก่อน
ลับตาเธอก็สวมเขา
ลมแรงรวบมาก่อนครับ
แต่ฉันคนนี้ที่เธอหลอกซ้ำแล้วเอาเล่า
เอาแล้ว
ไม่ใช่คนโง่เขลา แต่เป็นคนรักเธอกว่าใคร ผู้หญิงอย่างเธอ รักให้ตายก็ไม่
อย่าดึงมากคาน
ละมันทานเธอไม่เคยรู้สึก สำนึกผิดเลยใช่ไหม ขอเตือนเธอว่า อย่าหลอก
และดับไฟยัง
ไม่ดับไฟ
ไม่ดับ
จะมีความสุขตรงไหน ถ้าสวมกอด แล้วเธอ
รวบเลยรวบ
รวบเลยไอ้ตั๊ก สวม
ถามจริง
โอ้ใจ
ยืนอยู่ตรงนี้นานๆเกงในเปียกยัง
เปียกแล้ว จริง
มานี่เดี๋ยวพี่เป่าให้
พี่เก๋าเนี่ยแฉะเลย
โอเคปล่อยก่อนเดี๋ยว
ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง อะไรนะลุง ไฟ อ๋อตัดไฟที่ฉากออกด้วยครับไฟฉากไฟฉากอะ เด็กเวทีอยู่ไหนกันหมดครับพี่บิ๊กเรียกครับ ไม่ใช่อันนี้พี่บอย โถ
มึงไม่ต้องให้กูแล้ว มึงไปใช่ไหม ขอบใจนะเว้ย ขอบใจที่มึงยังรักษาสัญญากับกู กูเคยขอมึงแล้วใช่ไหม มึงกับกูไม่ใช่พี่ร่วมท้องไม่ใช่น้องร่วมไส้ แต่ถ้ามึงจะตาย มึงต้องตายกับกู ขอบใจนะเว้ย ขอบใจที่มึงยังอยู่กับกูจนวันสุดท้าย กูรักมึงนะเว้ยดุนกูรักมึง แข็งใจไว้ด้วย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกูจะไม่ทิ้งมึง กูรักมึงนะเพื่อน
ไอ้ดุน
พี่ดำ
เฮ้ย
ทุกคนวิ่งมาเห็น
เพื่อนเจอแล้วพี่
ไอ้ดุน
สภาพไอ้ดุนกับไอ้ดำ
เฮ้ยไอ้ดุน
เฮ้ยเพื่อน
ไอ้ดุนไหวหรือเปล่าวะ
แข็งใจหน่อยกลับกองค่ายเราไป
เป็นไรวะ
ไปสิวะ ไป
ไอ้ดำ
ไปแล้วกลับไปด้วยกัน
ไอ้ดุน
ไป
ไอ้ดุน เพื่อน
กลับไปด้วยกันนะ
กูอยู่นี่แล้วเพื่อน กูอยู่นี่แล้ว
ไปเร็ว
แข็งใจหน่อยจ้า
ไป
ประคองมันไป
ไปเลยจ้าพี่ดำไป
ไปนาทีไปเร็ว
ไปเร็ว
กลับกองค่ายเราก่อนไปรักษาตัวก่อนไป
พี่ดำ
เฮ้ยจ้ามันไอ้ดุน
เดี๋ยว
ยังไงอะจ้า
มันนิ่งแล้วเนี่ยไอ้ดุน
จ้าไอ้ดุนไอ้ดำไอ้ดำ
เดี๋ยว พี่ดำพี่ดำ
เพื่อน
เขาจากเราไปแล้วพี่ดำ
พี่
และแล้ว
ไอ้ดุนไอ้ดำ
ไอ้ดุน กับไอ้ดำก็จากทุกคนไปโดยที่
ไอ้ดุนไอ้ดำ
ไม่มีวันที่จะได้กลับมา
กูสัญญา
คงเหลือแต่ชื่อ
มึงจะไม่ตายฟรีกูสัญญา ไอ้พวกมันคน
ไปยังไง
ไปแล้ว หมดชั่ว พวกมันคน